สวัสดีครับพบกับ YouTube Channel ช่องของเต้ยนะครับ ก็วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2565 นะครับเชิญทุกท่านพบกับคลิป กลับบ้านปีใหม่ที่จังหวัดตราดนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคเข้าจังหวัดตราดนะฮะก่อนเข้าจังหวัดตราดก็จะมี แม่น้ำเวนนะครับ อันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำเวน เขาบอกว่าถ้าใครอยากขอพรนะฮะก็ให้กั้นหายใจจนกว่ารถจะข้ามสะพานพ้นนะ ใครทำได้ก็ทำนะฮะ <laughs> อันนี้จริงนะพี่เราเชื่อคนตราดเลย
กันได้อยู่ข้ามสะพานแค่นี้
พอเข้าจังหวัดตราดก็จะเจอ ประตูเมืองตราดนะครับ อันนี้มืดอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็บางคนก็บอกเหมือนจะไอจานบินอวกาศนะฮะบางคนก็เหมือนเห็ดนะฮะ นี่นะ แต่ว่า เขาบอกว่าออกแบบมาจากงอบนะครับ งอบที่ใช้กันแดดเวลาทำนา แต่ไม่เหมือนเลยนะ สวัสดีวันที่ 13 เมษายน 2565 นะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวไปทำบุญที่วัดกัน อันนี้ก็เป็นตะกร้าเตรียมไปวัดนะฮะ ก็จะมีน้ำเปล่า เทียนธูปนะครับ ข้าวสาร แก้วน้ำไว้สำหรับกรวดน้ำนะครับ น้ำเปล่า แล้วก็วันนี้ทำกะเพรานะฮะ แล้วก็มีขนม นะครับ เดี๋ยวเราไป วัดคอกัน
ก๋วยเตี๋ยวในตำนาน
เราทำด้วยจิตใจของเราอันบริสุทธิ์ เราไม่จำกัดศรัทธา ขอเรียนเชิญ
14 ตอนเย็นก็พอจะมีทราย
โอเคเสร็จแล้ววัดขอ ก็ที่เข้ามาตรงนี้นะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำหลังสวนทุเรียนของผมนะฮะ ทางเข้าก็จะลำบากนะครับเพราะว่าอ่างนี้สร้างมายัง ไม่ถึง10 ปีนะครับยังไม่สมบูรณ์ดี อ่างเก็บน้ำนะครับ นู่นตรงนู้นนะฮะก็กลับไปเอาของที่บ้านนะครับไปเอาเหยื่อมาเนาะ ตอนนี้ก็มีพี่โอกับโชกุนนะครับกำลังตกปลากันอยู่แต่เรามาดูกันได้ไม่ได้นะฮะจะจ่าหรือจะหมูไปดูกันเลย โชกุนขอคำคมเกี่ยวกับการตกปลาหน่อยครับ
ความรักก็เหมือนการตกปลา หวังไปหวังมาสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
มันน่าลุ้นอยู่ตอนนี้ปลามันเงียบเลยอะ เนาะ ไปสระ ที่บ้านดีกว่า ไป เนี่ยกู
โอเคหมายนี้ไม่สำเร็จนะครับไปหมายหน้า
ความรักก็เหมือนการตกปลา หวังไปหวังมาสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
โอเคครับเราได้หมายใหม่แล้วนะเป็นสวนของเราหน้าบ้านนี้เองนะฮะ ตรงนี้ก็ปลาขึ้นดีมากมีโอกาสครับมีโอกาส ตอนนี้เหล่าเซียนกำลังล่ากันอยู่นะครับ เซียนอูกับเซียนกุย <laughs> เซียนปลา เซียนปลาน้ำจืดนะฮะ
เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ไม่ใช่กินนะพี่
ฮะ
ผมเยอะไม่เป็นนะทำไม่เป็นนะ
ดึงไว้ก็พอ ไม่กินเร็วขนาดนั้นหรอกน่าดึง
โอ้โหมันมาตอดหน้ามึงเลยกุล โอ้โหปลาแบบเร้าหรือมากเลยนะครับ เซียนกุลร้องอื้อหือโอ้โหเลยนะฮะ กินทุกอย่าง <laughs> ยกเว้นเหยื่อ
ความรักก็เหมือนการตกปลา หวังไปหวังมาสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย
ครับต่อไปเป็นการทัวร์สวนทุเรียนเนื้อที่กว่า10 ไร่นะครับ อันนี้ทำเพื่ออะไรโชกุน
เอาไว้กั้นทาง
ก็อะไรนะ
เอาไว้กั้นแบบ กั้นรถอ่ะ
อ๋อคือแบบ อันนี้เป็นเครื่องหมายของชาวสวนว่าสวนนี้ไม่ต้อนรับ
ใช่
อะไรประมาณนี้เนาะ
ไปต้อนรับบุคคลภายนอก
โอเค ทุเรียนในส่วนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์หมอนทอง นะฮะ ไปปูนไปเซอร์เวย์สักรอบหนึ่ง ช่วยกัน
เข้า ไปไหน
ไปนู่นไปนู่นเลย ก็ปีนี้นะครับจากที่การที่ผมสอบถามพ่อนะก็ถือว่าผลผลิตนะครับ ออกได้ตามที่ต้องการนะครับในเรื่องของปริมาณนะแต่ว่าในเรื่องของแบบ จังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยดีนักปกติเนี่ยทุเรียนเนี่ยเขาจะตัดแค่ประมาณ2มีดคำว่า2มีดนี่คือแบบเขาเรียกมาจากการที่ว่า การมาตัดทุเรียนเอามีดตัดอะเนาะพูดง่ายๆนะฮะ คือเขาจะตัดกันแค่ประมาณ 1-2 ครั้งนะครับในการตัดทุเรียนในการเก็บเกี่ยวแต่ว่าครั้งเนี่ยครับด้วยความที่ว่า สภาพอากาศนะครับแปรปรวนอะไรเงี้ยทำให้ทุเรียนนะครับ ติดดอกเนี่ย ประมาณ4ช่วงครับซึ่งพ่อว่าปีนี้น่าจะมีแบบ ตัดทุเรียนประมาณ4มีดนะครับ ข้อเสียมันก็คือมันทำให้แบบว่ามันทำงานหลายรอบแล้วก็มันเสียค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เป็นข้อเสียของ ทุเรียนในปีนี้นะครับ และที่ทุกท่านเห็นนะครับก็คือพื้นที่กว่า 20 ไร่นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ติดถนนใหญ่นะฮะ มีบ้าน2ชั้น1หลังนะครับตรงนี้ก็ทำเป็นโป๊ะเพื่อเตรียมปลูกทุเรียนนะฮะ ซึ่งที่นี้ไม่ขายนะครับเพราะเป็นที่สปก.นะฮะ แล้วก็ด้านหลังเป็นป่ามังคุดนะครับขอคำคมเกี่ยวกับมังคุดนะครับ
มังคุดยังมีคนดูแล แล้วเมื่อไหร่คนที่เรา take care ถึงจะมีใจ
เฮ้ย คุณห้ามคว่ำนะเว้ย
ไม่คว่ำไม่คว่ำไม่คว่ำมากับหนูไม่มีคว่ำ
เป็นร่องเลยว่ะมา
เฮ้ยโอ้โห
ลอง
นี่จะตัดนี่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 ตัดไปเลยตัดไปเลย นี่เป็นสวนมังคุดนะครับ มีสุกบ้างยังคุณมังคุด
ที่หลัง อยู่อันนี้นะพี่มีกินอยู่
ตรงนี้ ตรงนี้มะยงชิดนะฮะ
ตะกร้า
อร่อยมากเลยต้นนี้แต่ปีนี้เหมือนไม่ติดลูกเลย นี่
ต้นมะขามต้นมะขาม
อุ้ยเดี๋ยวน่ามาใส่ปลาไหลว่ะ นี่ ใส่ปลาไหลได้เลยเนี่ย
นี่ก็เป็นทางน้ำไหลนะฮะ
คลองแบบเนี้ย อุ้ยมีปลาด้วย ปลาเยอะ ปลาขาว
แล้วก็ โอ้พี่นี่ปูน่าจะหาง่ายเลยนะ
ต้องมาตอนกลางคืน
ไม่พี่อู๋ตรงปลายนู้นน่ะมันจะเป็นโค้งอยู่ตรงนู้นอาจจะเป็นหินหน่อย หญ้าน่าจะไม่ขึ้น
เอาบ้างมาใส่ปลาไหลเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ตรงนี้เขาเรียกบอนใช่ไหมกุล
ใช่
นี่นะฮะบอนที่คนกรุงเทพหากันให้ทั่วนะฮะ แต่ว่าที่บ้านผมนะฮะ มันงอกเองตามธรรมชาติเลยนะครับ
ปลาซิวปลาขาวมี ปลาไหลก็ต้องมีถ้าคลองแบบนี้
ตรงนี้ก็เป็น บ้านหลังแรกเลยนะครับตั้งแต่ผมเกิดมานะ ก็ตัวบ้านตัวโรงรถเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้รีโนเวทอะไรแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะก็ปล่อย ไม่เชิงบ้านร้างหรอกครับเราก็ ให้คนมาเช่าอยู่อะไรนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่คนก็จะมาเช่าช่วงแบบหน้าผลไม้เนี่ยครับมาทำลงมาทำรับซื้ออะไรเงี้ยครับ ก็คือ story นะครับเดี๋ยวผมจะเล่า story บ้านหลังนี้ให้ฟังนะ ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยทุกท่านคงเห็นแล้วนะว่าที่บ้านเขาทำธุรกิจร้านค้าอยู่นะครับร้านชำ นะครับซึ่ง story คือหลุมนี้ของข้างบ้านครับ ก็คือตอนพ่อกับแม่นะครับตัดสินใจว่าจะไปทำร้านค้าเนี่ยแกก็ถือค้อนปอนมานะแล้วแกก็มาทุบหลุมนี้ครับ พอทุบหลุมเนี้ยนะฮะก็เจอกระสอบกระสอบหนึ่งนะครับ ซึ่งกระสอบนั้นน่ะ เป็นกระสอบที่บรรจุอัญมณีครับก็คือพลอยนะครับพลอยเต็มกระสอบนั้นเลยนะฮะ คือ ที่เนี่ยครับมันใกล้กับบ่อไร่บ่อพลอยนะครับซึ่งสมัยก่อนนะ พ่อกับแม่มาบุกเบิกที่เนี่ยครับก็มาทำพลอยครับทำเหมืองพลอยแล้วก็เก็บเงินซื้อที่ซื้อทางเนี่ยครับจนเป็นแบบทุกวันปัจจุบันเนี่ยจนเป็นบ้านหลังเนี่ยครับ แล้วสมัยก่อนเนี่ยคือพลอยอ่ะ มันเยอะมากครับเม็ดเล็กๆเนี่ยเขาคัดทิ้งเลยนะครับไม่เอาแต่พ่อกับแม่ก็มองการไกลนะครับด้วยการที่ว่าเก็บพลอยเม็ดเล็กๆเนี่ยเม็ดแบบครึ่งหนึ่งของปลายก้อยประมาณเนี้ยครับเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็ฝังไว้ตอนสร้างบ้านหลังเนี้ยครับ แล้วมันก็เกิดผลขึ้นมาภายใน15ปีให้หลังนะครับ 15-20 ปีให้หลังเนี่ยก็คือ พ่อกับแม่ขุดออกมาครับแล้วก็เอามาล่อนนะครับมาคัดแล้วก็ไปขายจนสามารถซื้อที่นะครับแล้วก็สร้างร้านค้าเอาของมาลงได้นะครับตรงนี้ก็โตตอนเด็กๆแบบ เหมือนแบบบ้านเรามีสมบัติอะไรค้นหาอย่างเงี้ยครับ ก็ ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมนะแต่ว่า เดี๋ยว มีโอกาสมาทุบบ้านเล่นนะฮะ <laughs> พูดเล่นนะโอเคสตอรี่ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกคลองแก้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอเค สวัสดีครับ ขั้นตอนต้องทำไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวแค่ลงไปเซ็นชื่อครับ
อ๋อ ลงทะเบียนใช่ไหม
เราเป็นคนไทยใช่ไหมครับ
คนไทยครับพี่
คนไทยวันนี้เข้าฟรีนะครับ
ได้ครับ ผมต้องไปลงทะเบียนคนเดียวใช่ไหม คนอื่นไม่ต้องใช่ไหม
เดี๋ยวไป
หรือว่าทุกคนเลย
ก็ต้องลงเพราะว่าเราต้อง วัดอุณหภูมิหมดเลยครับ
อ๋อ ทุกคนใช่ไหมครับ โอเค โอเค ก็มาตรการช่วงโควิดนะครับ คือก่อนเข้าต้องวัดอุณหภูมิก่อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้แบบพวกถุงพลาสติกอะไรพกไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเคลียร์จากตรงนี้ไปก่อน
รู้สึกว่าพี่เจ้าหน้าที่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยล้ากันทุกคน
มีลานจอดรถที่กว้างขวางนะครับ
เราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นิดนึงก็เป็นสถานที่ที่สูงพอสมควรเป็นจุด
ก็ก่อนหน้านี้ก็จะอากาศเย็นกว่านี้นะครับ เพราะว่าเนี่ยร่องรอยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่ทำทำไมนะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นต้นไม้ริมทางหมดเลยครับ ตอนนี้เขาตัดเป็นโล่งเลยนะฮะ ซึ่งทำให้อากาศร้อนมากๆเลย โอเคครับ ตอนนี้จุดที่ผมอยู่ก็เป็นชั้น2นะครับ ก็ปีนี้น้ำค่อนข้างแห้งแล้งนะฮะ น้ำตกคลองแก้วมีทั้งหมด4ชั้นนะครับ ชั้น1เนี่ยคือเราสามารถพกอาหารพกเครื่องดื่มมานั่งกินได้ มีที่รับรองนะครับ แต่ตั้งแต่ชั้น1ขึ้นมาจนถึงชั้น4เนี่ย ก็คืออาหารน้ำดื่มแม้แต่ขวดน้ำก็เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ก็คือเดินตัวเปล่าได้อย่างเดียวเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ ก็ปีนี้น้ำน้อยนะฮะ แล้วก็กฎอุทยานตอนนี้นะครับ ทั้งหมดมี4ชั้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาแค่ชั้น3นะครับ จะขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะ ก็ถ้าใครจะมาก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีน้ำเยอะหรือยังนะฮะ แล้วก็ ขึ้นไปจนสุดได้หรือยังถึงต้นน้ำหรือยังนะครับ
ไป
อย่างนี้ครับบอย มา อ่ะลงได้ไหม
ลงก็ลงเนี่ย มันเหลี่ยมนี่ ก็ลงก็ลง ลงมาเร็ว เดี๋ยวก็มาให้มันขับวางไม่ทัน
โอเคก็หลังจาก เล่นน้ำมานะครับ เดี๋ยวเรามาจัด ข้าวปูแกะกรุบๆกันดีกว่าฮะ ก็ออกตัวกันนะว่าแกะปูไม่เก่งนะฮะแต่ว่า ก็เนาะดูไปกันนะฮะว่า โอเคครับ ต้องใช้ความรุนแรงนะต่อจากนี้ โอเค เราได้ตามยถากรรมนะ โอเคจริงๆอ่ะผมดูใน TikTok มานะมันมีวิธีแกะอยู่เขาใช้มีดปลายแหลมนี่แหละเหมือนมีดแกะสลักเนี่ยครับแต่ว่า ผมก็ดูผ่านๆนะฮะ ตัวนี้ไข่ไหม ตัวนี้ไม่ไข่นะข้าวปูแกะครับทุกคน โอ้ย กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ จากตำบลท่าพริกนะครับ
ค่ะ
เออ
อะไรเหรอคะ
ข้างตู้เย็นอ่ะ
จะกินเลยเหรอ
มื้อเย็นวันนี้นะฮะ
ตอนนี้ไม่ลงตอนนี้ขึ้นอย่างเดียว
เป็นไงน้ำตกมันเข้าท่าไหม
น้ำน้อยลุง
น้ำน้อย
น้ำน้อยคนเยอะใช่ตัวนี้ ถ้าพี่ไก่ไม่อยู่
ต้องมีคนเชือด เสียสละ โป๊ะ
ป๊าป๊าไม่เชื่อนะ
ต้มน้ำร้อนเลยทีนี้ถอนขนช่วยกันนะ
ก็ไก่ได้รับการปลิดชีพแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังก่อไฟเพื่อ ทำขั้นตอนการถอนขนไก่ออกมานะครับส่วนของการถอนขนไก่นะครับ ต้มน้ำเดือด ครับ เอาไก่ลงไปแช่ประมาณ1 นาทีนะครับ
ปีกมันจะขัดอยู่อ่ะ
โอ้ยง่ายเว้ย
ง่าย ไก่นุ่ม
ไก่นุ่มไก่แก่
ตีนพันไส้
ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นกองเจดีย์ทรายนะ
ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจทำผมว่าสักวันหนึ่งกับการที่เรานั้นได้ที่ดินมาเป็นที่วัดของเราถูกต้องตามกฎหมายประเทศไทยของเราทุกประการ
ยับน้องหน่อยนะ มึงคับมาหน่อยสิตัวเองยังคับไม่ได้
วัฏโกตุขวัฏโกพระวัฏโกยัตวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาขอให้มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยให้เจริญรุ่งเรือง ในสถานที่อยู่ด้วยเทิน หลอด ในสิ่งที่ทำดี
ไม่น้ำกินไหมล่ะ มึงอ่ะ ในสวนมึงอ่ะ
นี่ก็เป็น
เตยเยอะๆไว้กระดูกผุ
หลานคนเล็กเนอะย่าตรงนี้เอ้ยจำได้ไหมนี่หลานคนเล็ก
ที่มันกระโดดอยู่บนตัวน่ะตอนป่วยเนี่ย
นี่แหละมาตรง
อย่าไปทำมันไม่ต้องเอามันลงดอก
ดุล
ตัวเองป่วยเจ็บยังจะ
ครับอันนี้ก็เป็นลูกชายคนเล็ก กำลังศึกษาหาวิชา ที่จะนำไปก่อร่างสร้างตนก่อให้สำเร็จดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะลูกนะเอาสาธุสาธุ
ปลากวน
มึงก็โอ้โหแทนที่จะมาช่วยกัน
หลังจากพรมน้ำหอมนะครับ แล้วก็ไหว้ผู้ใหญ่ในบ้าน แล้วตอนนี้เราก็เอาโกศกระดูกนะครับ เอามาเก็บยังเจดีย์นะครับ
ปูตองอยู่นู่นตัวนู่นปูตอง